ตอนนี้เรามาอยู่กันใน map ที่ อุ้ย โห คว่ำเลย เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เรามาอยู่กันใน map สึนามิครับผม ซึ่งผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่า map นี้ผมไม่เคยกดเข้ามาเล่นเลย เฮ้ยสึนามิมาแล้วเฮ้ยหลบหลังหิน ปึ๊บ เอา เอาโอ้เมื่อกี้จะหลบหลังหินนะหน่อย โดนเลย มาเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยแสงอะไรครับนั่น มาจากท้องฟ้า ตัวละครเราเดินช้ามากนะฮะ ช้าแบบนี้ น่าจะไม่ทันสึนามิอ่ะ เจอกับหินก้อนหนึ่ง มาแล้วสึนามิมาแล้ว เฮ้ยเพื่อน โอ้เพื่อนกระเด็น เพื่อนกระเด็นเลย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้เรากระโดดได้อ่ะตรงนี้มีเหรียญให้เก็บด้วย อ่าสึนามินะครับ ถ้าเกิดมามาเตี้ยๆนี่เราสามารถกระโดดหลบได้ อืม เราจะไปต่อดีไหม ไปไปต่อดีกว่าครับ เราไม่ย่อท้อ <laughs> นั่นมาอีกแล้ว โห รอบนี้ น่าจะสูง โอ้ย รอบนี้เอ้ย ยึบ โอ้ย โอ้ ยังกระโดดสูงไม่พอ สึนามิสูงกว่าอีก เอ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีหลอดเลือดด้วย ตอนนี้เหลือหกสิบ ตรงนี้ข้างหน้ามีที่หลบ เอาไปดิเพื่อน นั่นมาพอดีเลย เข้ามาดีว่ะ เฮ้ยอย่าออกไปไกล นั่น โดนแล้ว เอ้า กระเด็นเข้ามาเลย ไป ไปต่อ มาหลบบนก้อนหิน เอาเพื่อน เร็ว ขึ้นมาเร็ว มันมาแล้ว น้ำมันมาแล้ว เอา โอ้โห กระเด็นไปนู่นเลย โอ้ย ตรงนี้มีให้หลบนะครับ แต่เราไม่หลบ <laughs> เราไปต่อ เอาเพื่อน มาอีกแล้ว ไปเลยเพื่อน เราจะไปด้วยกัน แล้วมีเรือด้วยครับทุกคนฮะ มา เราขอขึ้นเรือหน่อยแล้วละกัน <laughs> เราจะอยู่บนเรือ มาครับ เราเดินดีกว่า จะได้ไม่ช้า ตอนนี้เราเจอกับก้อนหินขนาดใหญ่ ไปดูเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปตรงนู้นแล้ว ไป เราก็ไปมั่งเลย เออ ระหว่างนี้น้ำก็อย่ามานะครับ ขอไปก่อนนะครับ ต้องลงไปข้างล่าง อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็น safe zone นะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรซื้อบ้างเนี่ย ช่วยให้เรามองเห็นได้ไกลขึ้น ไม่เอา อันนี้ speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ น่าจะเป็นการเพิ่ม speed ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตรงนี้ก็มียา บวก ยี่สิบห้า health อันนี้ก็ อ๋อ เพิ่ม speed สามสิบ point นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นการเพิ่ม jump power นะครับ ให้เรากระโดดสูงขึ้น มา มาเราไปทดลองใช้ของกันเลย เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้โดนฟ้าผ่า เมื่อกี้เพื่อนโดนฟ้าผ่า เอ้า ปึ๊บ โอ้ ลองใช้ อ้าว ทำไมเดินช้าลงแบบนี้ อ๋อ หรือว่ามันความเร็วเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ความเร็วมันโดนลดลงนะครับ ครึ่งหนึ่ง เอานั่นอะไรครับเนี่ย นั่นอะไรน่ะ บินไปแล้ว ตอนนี้เราเป็นคนหัวเหล็ก ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันช่วยอะไรได้ หรือว่ามันจะช่วยลด damage ได้ damage จากสึนามิ เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็คือว่าถ้าเราโดนสึนามิเราจะไม่ เราจะไม่กระเด็น อ๋อ น่าจะอย่างนี้นะฮะ มาครับลองดูอีกสักรอบ มาแล้วรอบนี้น่าจะสูง นั่น เฮ้ย อ่า นั่นไง ช่วยได้จริงด้วยครับ ช่วยทำให้เราไม่กระเด็นไกล แต่มันก็ต้องแลกมากับความช้าที่ว่าเราเดินแบบนี้ เพื่อนกระเด็น กระเด็นไปนู่นแล้ว ครับ ไปต่อเลย เราจะลงไปข้างล่างกันอีกรอบหนึ่ง ต่อหน้าต่อตารอบนี้ แต่รอบนี้เราไม่กลัวนะครับ โดนได้ เราไม่กระเด็นแน่นอน เราต้องลงไปข้างล่างให้ได้อุ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย ฮะ ทำอะไรไม่ได้หรอก ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย เข้าไปได้ เฮ้ยเราว่ามาที่ไหนเนี่ย อันนี้คืออะไร ให้เล่นหมากฮอส อืม เอ้ย อ้าว ตรงนี้มันคือ ตรงที่ปล่อยน้ำนี่นะ เราสามารถควบคุมน้ำได้ไหม มีปุ่มควบคุมน้ำไหม อืม นี่อะไรเนี่ย สีแดง เอา เอา ทำอะไรไม่ได้ น่าจะไม่มีครับคุณผู้ชมฮะ ลงไปข้างล่างดีกว่า มาแล้วรอบนี้ โอ้ น่าจะใหญ่มาก รอบนี้ โอ้ย สูงมาก โอ้ย โอ้ กระแทก ตัวเราไปกระแทกกับตรงนู้นเลย โอ้ ตาย เกิดใหม่ เกิดใหม่เลยครับ หนักมากเมื่อกี้ เดี๋ยวนะเรายังไม่ได้ซื้ออะไรบ้างนะ เราลองซื้อยาไปสักอันนะ อ่ะ อันนี้ สามสิบ point เพิ่ม speed ไป ลองดู speed นี่ เดินไวขึ้นมากครับ นี่ เฮ้ย กินได้อีกรอบอ่ะ นี่ ซื้อมิงมาพอดี ไอ้ เอ้า โอ้ย กระโดดไม่ข้าม เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนถือกล้วย ซื้อมาจากไหนเนี่ย อยากเจอสึนามิสูงๆอีกสักรอบนึง นะครับ น่าจะสนุก เราต้องมาอยู่บนก้อนหินโอ้ย โอเค ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ยรอบนี้สูงแน่ มาแล้วอุ้ยโอ้ย กระเด็นไกล อ๋อ โอ้ยคนโดนเต็ม ไม่มีใครรอด โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครที่ว่าอยากลองเล่นก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับแบบนี้เลย นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม